ถ้าคุณเจอกระเป๋าเก่าที่กองขยะ แล้วข้างในเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้และความลับสุดสยอง คุณจะกล้าดูต่อไหม เด็กกำพร้าสองพี่น้องเพียงแค่เปิดซิปใบเดียว กลับพบสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล และสิ่งที่อยู่ข้างในอาจไม่ใช่แค่ของใช้เก่าๆธรรมดา เด็กกำพร้าสองพี่น้องเดินลากถุงเก็บของเก่า ฝ่าแสงแดดที่แผดเผา กลิ่นเน่าจากกองขยะโชยแรงจนแสบจมูก เสียงแมลงวันบินวนว่อนดังหึงไม่หยุด น้องชายตัวเล็กชี้ไปที่กระเป๋าหนังเก่า สีดำซีดจนแทบขาว มีคราบสกปรกเกรอะกรังเกาะเต็มผิว สายสะพายขาดรุ่ยราวกับถูกฉีกกระชาก ดวงตาของทั้งสองสบกัน หัวใจเต้นแรงราวกับมีบางสิ่งดึงดูด มือสั่นๆค่อยๆเปิดซิปที่ขึ้นสนิม เสียงครืดเบาๆดังในความเงียบ กลิ่นเหม็นคาวทะลักออกมาทันที แรงจนแสบลำคอและคลื่นไส้ น้องสาวยกมือปิดจมูก แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังข่มความกลัวไม่อยู่ ข้างในเต็มไปด้วยเศษผ้าที่เปื้อนคราบแดงคล้ำ บางชิ้นแห้งกรังติดกันเป็นก้อน บางชิ้นยังชุ่มจนเลอะปลายนิ้ว เสียงหยดน้ำแหม่ๆเหมือนของเหลวกำลังรั่วไหล สายตาของน้องชายสะดุดกับสิ่งหนึ่ง เขาดึงมันออกมาช้าๆ ก้อนกลมซีดขาวเหมือนกระดูก เปื้อนด้วยคราบมืดที่ยังไม่แห้งสนิท หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนแทบทะลุอก เหงื่อเย็นไหลซึมเต็มแผ่นหลัง ลมร้อนหยุดพัดราวกับบรรยากาศรอบตัวแข็งค้าง เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหายใจหอบถี่ ทันใดนั้นบางสิ่งในก้นกระเป๋าก็ขยับ เสียงกรอบแกรบเหมือนเล็บขูดกับผ้า ทั้งคู่ถอยหลังโดยอัตโนมัติ แต่สายตายังไม่อาจละออกจากเงาดำข้างใน แสงแดดที่ลอดผ่านกองขยะเหมือนถูกดับวูบ เงาดำในกระเป๋าขยายใหญ่ขึ้นช้าๆ ราวกับมีชีวิตของตัวเอง เสียงเล็บขูดดังถี่ขึ้น สะท้อนก้องในหัวใจเด็กทั้งสอง น้องสาวตัวสั่นจนแทบยืนไม่ไหว มือกำแขนพี่ชายแน่น ดวงตากลมเบิกกว้าง น้ำตาคลอเบ้าเพราะความหวาดกลัว แต่กลับไม่อาจก้าวเท้าหนีได้ พี่ชายกัดฟัน ก้มลงส่องเข้าไปในกระเป๋า ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงดังก้องอยู่ในหู เหมือนกำลังยืนอยู่หน้าขอบเวลึก ในเงามืดปรากฏบางสิ่งคล้ายมือ ซีดขาวเหมือนกระดูกเปลือย เล็บยาวโค้งจนเหมือนกรงเหล็ก มันขยับกระตุกเล็กน้อย แล้วหยุดนิ่งราวกับกำลังรอให้มีคนแตะต้อง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องเบาๆดังลอดออกมาจากก้นกระเป๋า เสียงเหมือนเด็กเล็ก ทั้งโหยหวนทั้งขาดห่วง ก้องสะท้อนท่ามกลางกองขยะรกร้าง แมลงวันที่บินหึงอยู่รอบกาย พากันแตกฮือ หมุนวนอย่างเสียขบวน อากาศร้อนอบอ้าวกลับกลายเป็นเย็นเฉียบ ขนลุกซู่ไล่ตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงต้นคอ พี่ชายรีบดึงซิปปิด มือสั่นสะท้านจนแทบทำไม่สำเร็จ แต่ซิปกลับไม่ยอมขยับ ราวกับมีแรงบางอย่างจากด้านในฉุดรั้ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นเรื่อยๆ แหลมสูงจนแทงทะลุแก้วหู น้องสาวยกมือปิดหู น้ำตาไหลพราก แต่สายตายังจ้องไปที่กระเป๋า เธอสบตากับพี่ชาย ในแววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยคำถามเดียวกัน นี่มันของใคร เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากอีกฟากของกองขยะ ชัดเจนและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ละก้าวเหมือนทับลงบนหัวใจ จนร่างเล็กทั้งสองแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เงาร่างสูงใหญ่โผล่ขึ้นเหนือกองขยะ แสงแดดย้อนทำให้ไม่เห็นใบหน้า มีเพียงเงาทะมึนที่คืบคลานเข้ามา สายตาจับจ้องที่กระเป๋าในมือเด็กกำพร้า พร้อมเสียงหายใจแผ่วต่ำที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ร่างเงานั้นขยับเข้ามาช้าๆ ฝุ่นจากกองขยะฟุ้งกระจาย กลิ่นเหม็นรุนแรงยิ่งกว่าก่อนหน้า เหมือนมีเลือดสดๆปนอยู่ในอากาศ จนทำให้ทั้งคู่คลื่นไส้อย่างรุนแรง น้องสาวถอยหลังสะดุดกองขวดแตก เสียงแก้วกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง เงาดำหยุดก้าวทันที เงยหน้ามองด้วยความนิ่งงัน บรรยากาศรอบตัวกลับกดดันยิ่งกว่าเดิม พี่ชายพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ มือที่จับกระเป๋าสั่นจนเส้นเลือดผุด เขายกกระเป๋าขึ้นสูง หวังจะขว้างทิ้ง แต่เสียงกรีดร้องจากในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเสียงร้องไห้ขอความช่วยเหลือ หัวใจของเด็กทั้งสองสั่นสะท้าน เสียงนั้นไม่ใช่เพียงโหยหวน แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนมีเด็กคนหนึ่งติดอยู่ข้างในจริงๆ ความสงสารกับความกลัวปะทะกันในใจ เงาดำก้าวเข้ามาใกล้ กล้ามเนื้อแขนขาที่ใหญ่โตเห็นชัดในแสงสลัว เขาก้มตัวลง เสียงกระดูกกลั่นดังกรอบแกรบ นิ้วมือยาวเรียวเหมือนเล็บเหยี่ยว เอื้อมตรงมาที่กระเป๋า น้องสาวกรีดร้องสุดเสียง เสียงแหลมสะท้อนออกไปในกองขยะ ฝูงอีกาที่เกาะอยู่ไกลๆพากันบินหนีวูบเดียว ท้องฟ้าดูมืดครึ้มลงทันตา ลมแรงพัดกระแทกเศษถุงพลาสติกปลิวเกลื่อน พี่ชายกอดกระเป๋าไว้แน่น ทั้งตัวสั่นสะท้าน แต่สายตาไม่ยอมละไปจากเงามืด เขารู้สึกได้ถึงแรงสั่นแปลกๆจากกระเป๋า เหมือนหัวใจดวงเล็กๆกำลังเต้นอยู่ข้างใน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วต่ำเล็ดลอดออกมาจากร่างเงา หัวเราะทุ้มต่ำจนพื้นดินสั่นสะเทือน มันชี้นิ้วไปที่เด็กกำพร้าสองพี่น้อง ก่อนจะเอ่ยเสียงแหบพร่า ของนั้นไม่ใช่ของเจ้า คำพูดสั้นๆทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ น้องสาวทรุดตัวลงร้องไห้ พี่ชายกัดฟันจนเลือดซึมริมฝีปาก แต่ยังไม่ปล่อยกระเป๋า ร่างเงาโน้มเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นอับชื้นเน่าๆ เหมือนซากศพที่ถูกฝังไว้นานหลายวัน ในจังหวะที่ลมหายใจร้อนเป่ารดใบหน้าเด็กทั้งสอง ซิปกระเป๋าก็เปิดผางเองโดยไม่ต้องมีใครแตะต้อง สิ่งที่อยู่ข้างในเริ่มโผล่พ้นออกมา กลิ่นเน่าแรงทะลักจนตาพร่า เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ดังจนเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน จากปากกระเป๋าที่อ้าออก มีเงาดำขยับไหว เหมือนควันหนืดๆคลานออกมา แต่เมื่อแสงแดดอ่อนส่องกระทบ มันกลับเผยเป็นร่างที่ชัดเจนยิ่งกว่าเงา ร่างนั้นเล็กบอบบาง ผิวซีดจนเกือบโปร่งใส ดวงตากลมโตแดงก่ำเต็มไปด้วยรอยน้ำตา ปากแย้มออกเหมือนเด็กกำลังสะอื้น เสียงร้องโหยหวนกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ ดังราวกับอยู่ข้างหู น้องสาวเบิกตาโพลง เธอเห็นเด็กหญิงตัวเล็กในชุดนักเรียนขาดรุ่งริ่ง ปลายเสื้อและกระโปรงเปื้อนคราบแดงเข้ม พี่ชายตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นถี่แรงจนจุกอก ร่างเล็กๆนั้นเกื้อมือออกมา นิ้วเย็นเฉียบแตะที่แขนของเขา ความหนาวแผ่ซ่านเข้าสู่เส้นเลือด จนรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆของเงาสูงใหญ่ดังขึ้นอีกครั้ง มันก้องสะท้อนรอบกองขยะ เหมือนมีหลายเสียงหัวเราะพร้อมกัน คำพูดพร่ำกระซิบแทรกเข้ามา อย่าปล่อย อย่าปล่อย เธอคือของข้า ดวงตาของพี่ชายเบิกกว้าง เขาเห็นร่างเด็กหญิงค่อยๆถูกดึงกลับเข้าไปในกระเป๋า เล็บยาวของเงามืดเกี่ยวชุดนักเรียนที่ขาดวิ่น เสียงฉีกขาดดังแควก เด็กหญิงกรีดร้องลั่น ราวกับถูกฉุดลากไปสู่ความมืดนิรันดร์ น้องสาวร้องไห้จนเสียงขาดห่วง พยายามดึงแขนเด็กหญิงไว้ แต่สิ่งที่จับได้กลับเป็นเพียงอากาศว่างเปล่า เหมือนร่างนั้นไม่มีตัวตนจริง มีเพียงความหนาวเหน็บติดอยู่ในฝ่ามือ ซิปกระเป๋าปิดลงเองอย่างแรง เสียงโลหะกระแทกดังสนั่น กองขยะรอบๆสะเทือน เศษเหล็กและขวดแก้วกลิ้งกระทบกันดังระงม กลิ่นคาวเลือดลอยอบอวลหนากว่าเดิม ร่างสูงใหญ่นิ่งเงียบ แต่ในความเงียบนั้นกลับอึดอัดจนหายใจไม่ออก มันก้าวถอยหลังไปสองก้าว แสงแดดย้อนยังทำให้เห็นเพียงเงาทะมึน ก่อนที่ร่างนั้นจะเอียงคออย่างเชื่องช้า ราวกับกำลังพิจารณาเด็กกำพร้าสองพี่น้อง เสียงกระซิบดังแทรกขึ้นมาอีกครั้ง ชัดเจนจนเหมือนพูดอยู่ในหัวใจ ต่อจากนี้พวกเจ้าจะไม่มีวันหนีพ้น พี่ชายนิ่งค้าง น้องสาวสะอื้นไห้ กระเป๋าในมือยังหนักอึ้ง เหมือนมีหัวใจดวงเล็กเต้นอยู่ภายใน แต่กลับร้อนระอุจนแทบไม่ผิวมือ แล้วกองขยะรอบๆก็พลันเคลื่อนไหว เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เสียงเสียดสีดังครืดคราด เศษซากเก่าๆค่อยๆขยับกองสูงขึ้น ราวกับมีชีวิต และกำลังคืบคลานล้อมทั้งคู่จากทุกทิศทาง เสียงครืดคราดจากกองขยะดังถี่ขึ้น เศษเหล็กผุสนิมเคลื่อนตัวเหมือนมีลมหายใจ พลาสติกขาดขาดและถุงดำเน่ากลายเป็นเงาทะมึน ตู้เย็นเก่าๆที่หักพังเองกลับสั่นสะเทือน เหมือนมีบางสิ่งกำลังดันจากข้างใน น้องสาวกรีดร้องทั้งน้ำตา เสียงแหลมของเธอถูกกลืนหายไปในความอื้ออึง เธอกอดแขนพี่แน่น สายตาสั่นไหวมองไปรอบตัว ภาพทุกอย่างบิดเบี้ยวเหมือนโลกกำลังหายใจ พี่ชายกัดฟันจนกรามสั่น เขารู้ว่าไม่อาจหนีไปไหนได้ พื้นดินที่ยืนอยู่ค่อยๆสั่นสะเทือน เศษไม้และกระเบื้องแตกพังยกตัวขึ้น สร้างเป็นกำแพงล้อมรอบ ปิดทางออกทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ในวงล้อมนั้น กระเป๋าหนังในมือกลับสั่นแรงกว่าเดิม เสียงหัวใจที่เต้นจากข้างในดังตุบๆ ทุกจังหวะดังจนทะลุหู เหมือนกำลังจะระเบิดออก ทันใดนั้นซิปกระเป๋าค่อยๆแง้มออกเอง แสงแดงสว่างวาบทะลักออกมา เหมือนเปลวไฟที่ไม่มีความร้อน แต่นำความเจ็บปวดแทงทะลุจิตใจ เด็กทั้งสองกรีดร้องพร้อมกัน ร่างกายร้อนวูบเหมือนถูกไฟคลอก จากปากกระเป๋า ร่างเด็กหญิงซีดเผือดผุดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไม่มีแววเศร้าหรือแววชีวิตเหลืออยู่ มีเพียงความมืดดำหมุนวนอยู่ข้างใน เธอค่อยๆเงยหน้า ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างเกินมนุษย์ เลือดสดๆไหลย้อยลงมาตามมุมปาก หยดลงพื้นเป็นเสียงแหม่แม่ซึมซาบลงกองขยะที่เหมือนกำลังดูดซับอย่างหิวกระหาย พี่ชายถอยหลังจนชนกับกำแพงซากเหล็ก น้องสาวร้องไห้จนเสียงแตกพร่า มือทั้งสองยังจับกระเป๋าไว้แน่น แต่สัมผัสนั้นกลับร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังถือก้อนถ่านเพลิง เสียงหัวเราะต่ำๆของเงาสูงใหญ่ดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้เสียจนเหมือนกระซิบข้างหู เปิดมันออกให้หมดสิ้น ทันใดนั้นกองขยะทั้งหมดก็ประตูแตกกระจาย ซากรถพังโค่นล้มดังสนั่น ขวดแก้วและเศษเหล็กแตกกระเด็นเกลื่อน ฝุ่นหนาอบอวนจนตาพร่า กลางหมอกฝุ่นนั้น ร่างสูงใหญ่ค่อยๆก้าวออกมาอย่างชัดเจน มันสูงเกินกว่ามนุษย์ ผิวคล้ำเป็นรอยแผลเหมือนเนื้อเน่า กล้ามเนื้อแหว่งเว้าเหมือนถูกฉีก เล็บยาวเหมือนมีดโกน ดวงตาสีดำสนิทไร้แววส่องตรงมาที่เด็กกำพร้าทั้งสอง น้องสาวทรุดลงกับพื้น กอดหัวเข่าเหมือนเด็กเล็กหวังให้รอดพ้น พี่ชายกัดฟันแน่น แม้กลัวจนแทบสิ้นสติ แต่ยังคงยกกระเป๋าขึ้นไว้ข้างหน้า เหมือนถือโล่ป้องกันครั้งสุดท้าย เสียงหัวใจจากในกระเป๋าดังถี่ขึ้น ตุบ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 จนไม่เป็นจังหวะ แสงแดงแผ่ขยายออกมาเหมือนสายฟ้าแลบสาดส่องไปทั่วกองขยะ ทุกเงามืดที่เคลื่อนไหวหยุดนิ่ง แมลงวันตกลงตายเกลื่อนพื้น เด็กหญิงซีดเผือดที่โผล่ออกมาก่อนหน้านี้ กรีดร้องเสียงสูงจนแก้วหูแทบแตก ดวงตาที่เคยว่างเปล่า กลับกลายเป็นเปลวเพลิงดำมืด เธอยื่นมือออกมาทั้งสองข้าง ตรงไปที่พี่ชายและน้องสาว เหมือนต้องการลากทั้งคู่เข้าสู่ความว่างเปล่าที่ไม่มีวันหวนกลับ มือซีดเย็นนั้นขยับเข้าใกล้เรื่อยๆ พี่ชายพยายามถอยหนีแต่แผ่นหลังชนกำแพงซากเหล็กอีกครั้ง เสียงเหล็กเสียดสีกันดังแกร้งกราง เหมือนกับกำลังหัวเราะเยาะเขาอย่างโหดร้าย น้องสาวกรีดร้องสุดเสียง น้ำตาไหลพราก เธอสั่นสะท้านทั้งร่าง แต่ยังเกื้อมมือไปคว้าพี่ชาย เพื่อให้มั่นใจว่าเขายังอยู่ข้างๆ ดวงตาของเด็กหญิงซีดเผือดมืดสนิท ในความว่างเปล่านั้นมีเงาสะท้อนแปลกๆ พี่ชายเพ่งมอง เขาเห็นภาพของตัวเองกับน้องสาว แต่ไม่ใช่ในโลกจริง ภาพสะท้อนนั้นคือพวกเขานั่งอยู่ในกองกระดูก ใบหน้าขาวซีดไม่ต่างจากศพ เสียงหัวใจในกระเป๋าดังตุบๆ แต่ละจังหวะกลับเจ็บแทงในอก เหมือนหัวใจของเขากับน้องกำลังเต้นไปพร้อมกัน ราวกับถูกเชื่อมเข้ากับสิ่งชั่วร้ายในนั้น เงาสูงใหญ่ที่ยืนอยู่กลางหมอกฝุ่น ก้าวช้าๆเข้ามา ฝีเท้าหนักจนพื้นดินสั่นสะเทือน ทุกครั้งที่มันเหยียบลง เศษซากเหล็กใต้เท้าแหลกละเอียดเป็นผง เหมือนโลกนี้ไม่อาจทนรับน้ำหนักของมันได้ มันยื่นแขนออกมา นิ้วมือยาวโค้งเหมือนกรงเล็บเหล็ก ค่อยๆจับไปที่สายสะพายกระเป๋า ในจังหวะนั้น พี่ชายรวบรวมแรงทั้งหมด กอดกระเป๋าแน่นไว้กับอก ร้องตะโกนสุดเสียง ไม่นี่ไม่ใช่ของเจ้า เสียงตะโกนสะท้อนก้อง แสงแดงจากในกระเป๋าประตูออกมาเป็นเส้นแสง เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางกองขยะ ความร้อนปะทะทั่วร่าง เศษซากรอบๆลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนวนเป็นวงกว้างอย่างบ้าคลั่ง น้องสาวถูกแรงกระแทกจนล้มกลิ้งไปกับพื้น ใบหน้าถลอกเลือดซึมที่หัวเข่า เธอพยายามเงยหน้ามอง เห็นพี่ชายยังยืนต้านทานอยู่ ร่างสั่นสะท้านเหมือนจะถูกฉีกเป็นชิ้น จากปากกระเป๋า เด็กหญิงซีดเผือดร้องโหยหวนอีกครั้ง เสียงดังจนกองขยะสั่นสะเทือน เธอดิ้นรนเหมือนถูกแรงมืดฉุดดึง ผิวหนังของเธอเริ่มแตกเป็นรอยดำ เหมือนกำลังละลายออกจากกัน เงาสูงใหญ่คำรามลั่น เสียงเหมือนฟ้าผ่าผสมเสียงสัตว์ป่า มันยกเล็บคมขึ้นสูง ฟาดใส่ร่างพี่ชายอย่างแรง ประกายไฟแตกสะท้อนในตาเด็กทั้งสอง เลือดสาดเป็นเส้นกลางอากาศ พี่ชายทรุดเข่าลง มือยังไม่ปล่อยกระเป๋า เลือดไหลเปรอะเต็มพื้น แต่แววตายังไม่ดับ เขาหันไปสบตาน้องสาว ส่ายหน้าช้าๆราวกับบอกให้เธออย่าร้อง ในวินาทีนั้น เสียงหัวใจในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียง มันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่กระจายออกไปทั่วทั้งบริเวณ กองขยะทั้งหมดระเบิดกระเด็น เศษเหล็กและขวดแก้วปลิวว่อนไปทั่วอากาศ เด็กหญิงซีดเผือดกรีดร้องเสียงสุดท้าย ร่างของเธอแตกสลายเป็นควันดำ ควันนั้นถาโถมเข้าหาเงาสูงใหญ่ มันคำรามด้วยความเดือดดาล ก่อนจะถูกควันมืดห่อหุ้มจนหายลับไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงความเงียบ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เศษขยะร่วงตกลงมากระทบพื้นทีละชิ้น คล้ายเสียงฝนโปรยเบาๆ ท่ามกลางซากกองนั้น พี่ชายยังคุกเข่าอยู่ เลือดไหลนอง แต่กระเป๋าหนังกลับนิ่งสนิท ไม่มีแสงไม่มีเสียง เหมือนมันกลับกลายเป็นเพียงกระเป๋าเก่าใบหนึ่ง น้องสาวคลานเข้าไปหา เธอสะอื้นกอดพี่ไว้แน่น เสียงร้องไห้สะท้อนก้องในความเงียบ แต่แล้วซิปกระเป๋าก็ค่อยๆขยับอีกครั้ง ช้าและยาว เหมือนบางสิ่งกำลังจะกลับมา ซิปกระเป๋าที่กำลังเลื่อนเปิดเองหยุดลงกระทันหัน เสียงโลหะเงียบสนิท บรรยากาศรอบตัวสงบลงเหมือนทุกอย่างเพิ่งฝันไป น้องสาวตัวสั่นกอดพี่ชายไว้แน่น เธอกลั้นหายใจเฝ้ารอฟัง แต่ไม่มีเสียงหัวใจจากในกระเป๋าอีกแล้ว ไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกรีดร้อง เพียงสายลมอ่อนๆพัดผ่าน กลิ่นคาวและกลิ่นเน่าค่อยๆจางหาย แมลงวันที่เคยบินว่อนต่างเงียบหายไปหมด กองขยะที่เคยเคลื่อนไหวกลับนิ่งราวกับสิ้นพลัง พี่ชายหอบหายใจถี่ ดวงตาแดงก่ำเพราะเสียเลือดมาก แต่เขายังฝืนยิ้มเล็กน้อยให้กับน้องสาว ราวกับบอกเธอว่าทั้งคู่รอดมาได้แล้ว น้องสาวสะอื้นหนัก เธอใช้มือเล็กๆเช็ดเลือดที่เปื้อนใบหน้าพี่ แล้วดึงกระเป๋าออกจากอ้อมแขนของเขา กระเป๋าใบเก่าดูไร้พิษภัย หนักเหมือนกระเป๋าว่างเปล่าเพียงใบเดียว ทั้งสองนั่งกอดกันท่ามกลางกองซากเงียบงัน ท้องฟ้าที่มืดครึ้มค่อยๆเปิดออก แสงแดดอ่อนส่องลงมา อบอุ่นและสงบอย่างที่ไม่ได้สัมผัสมานาน พี่ชายน้องสาวมองหน้ากัน ไม่มีคำพูดใดเกื้อนเอ่ย มีเพียงความรู้ว่า ต่อให้ต้องเจอสิ่งใดอีก พวกเขาจะไม่ปล่อยมือกัน เสียงก้าวเท้าของพวกเขาค่อยๆห่างออกไป กองขยะกลับสู่ความเงียบสงัด กระเป๋าเก่าถูกทิ้งไว้ตรงนั้น ราวกับไม่เคยมีเรื่องราวสยองใดๆเกิดขึ้นเลย แต่ใต้แสงแดดที่อบอุ่น ซิปกระเป๋าแอบขยับเบาๆอีกครั้ง เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน คล้ายหัวใจที่เต้นอย่างแผ่วบาง รอวันที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง